มีคนเบิ่งนำเฮาบ่ บ่าว พี่ไปเก็บเห็ด มื้ออื่นคือสิเบยแล้วล่ะ เพราะว่าไป 3-4 มื้อเรียงกันแล้ว ก็คือสิงดไปแล้วล่ะ เพราะว่ามันก็คือมันก็คงจะเริ่มห่างๆ ออก บ่ได้ไปป่านี้ต่อเนาะ เมื่อวานมาต่ออยู่ป่านี้ มันไม่เห็นเนี่ย มันยังมองไม่เห็น สวัสดีบ่าวอุบลจ้า ห่อหมกหม่ำ <laughs> ห่อหมกหม่ำเห็ดมีบ่เดี๋ยวนี้ เบิ่งคักๆ เป็นเห็ด <laughs> เอ้ย มี นั่น เดี๋ยว ค่อยๆ โชว์นี่ไหมเนาะ โชว์ยังไวแท้ นับนำกันนั่น สามแล้ว สี่แล้ว ห้าแล้วนี่ อ่ะ ห้าแล้ว หก นี่ หกแล้ว เจ็ด เจ็ดแล้วก็แปด งามงาม อุบล มื้อนี้มันบ่ม่วน เพราะว่ามันบ่ค่อยมีฝน ฝนมันห่างไป 3 มื้อละ แปด อ่ะ เราจะนับดอกเห็ดกัน แล้วเก้า เราก็จะนับของเราไปเรื่อยๆ นั่นแหละ 10 พี่น้อง 10 11 โอ้ย นับดอกเห็ดพี่น้อง 12 เอ๊ะ ใกล้มื้อแล้วคือนับดอกเห็ด คุณน้อยแสงตะวัน สวัสดีค่ะ เฮ็ดหยังครับ 10 เท่าใดล่ะ 12 แล้วบ่ 13 แล้วบ่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 นับตัวมื้อนี้วันที่เท่าใดแล้ว <laughs> 15 16 17 โอ้ย มีแต่งามๆ พี่น้อง 18 19 นับต่อไป สวัสดีคุณน้อยแสงตะวันจากบ่าวอุบลนะคะ ขอบคุณน้อย คุณน้อยแสงตะวัน 20 ที่เป็นไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง 21 22 23 24 25 26 27 28 อ่ะ หล่นไปแล้ว เอาขาหลุด 29 30 31 เอา 32 อุ้ย เฮาหมานอยู่เด้อล่ะ มื้อนี้ก็ได้เนาะ 34 พี่น้อง คู่แฝด <laughs> 35 เรามาลุ้นนับเห็ดกัน สวัสดีทุกท่านนะคะ จากคุณน้อยแสงตะวัน คนสวย สวย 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 เอาคุณเจอาเข้ามาบ่ ทำไมไม่เห็นพี่เจอา โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่อ่านพี่เจอา สวัสดีพี่เจอาจ้า โทรศัพท์เครื่องรองไม่ยอมอ่านพี่เจอา มันน่าทุกข์มากเลยโทรศัพท์เครื่องนี้นะ บทมันสิอ่านมันก็อ่าน บทมันสิบ่อ่านมันก็บ่อ่านเด้อ สวัสดีค่ะ พี่เจอา 35 แล้ว คุณน้อยมาเก็บเห็ดเหรอคะ <laughs> เห็ดมันสิเบิดแล้ว 35 แล้ว 36 37 ก็เห็ดของแท้ได้เนี่ย พี่จิว 38 เมื่อวานนี้ได้เต็มถาดเลย 39 สวยนะเนี่ย 40 เอาวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว มันใกล้วันที่ 1 แล้วเนาะ ก็ต้องลุ้นกัน <laughs> เอาล่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ได้ถาดหนึ่งเต็มๆ เลย สวัสดี อยากแกงเห็ด โอ้ย ยื้อเอามือมาจ้า ยื้อมา ยื้อมา นี่เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เนี่ย 40 แล้วเด้พี่น้อง มันสิเป็น 41 เข้าไปแล้ว อ๋อ 42 43 มันจะเป็นดอกจุ่มๆ เลยเนี่ย สวยมากเลย ใครเห็นแล้วก็ตื่นเต้น 44 45 46 47 มันออกมาเยอะอยู่เด้ 48 49 50 อุ้ย 50 กว่าดอกเนี่ยพี่น้อง แต่เมื่อวานนี้ได้เยอะมากเลย เมื่อวานนี้เต็มถาดเลย แต่ว่าวันนี้ฝนมันไม่ค่อยมี มันห่างออกไปแล้ว แต่ไม่ค่อยได้ไลฟ์เนาะ เนื่องจากไม่ค่อยได้ทำงานเต็มที่เนาะนะคะ โทรศัพท์มันไม่ค่อยเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้จะเริ่มทยอยแล้วนะคะ เพราะว่า 50 กว่าดอกอยู่ตอนนี้ไหม 53 ดอก 54 ดอก 55 ดอก 55 ดอก อ่ะ ได้ 55 ดอก